บอกว่าตอนที่เลี้ยวรถเข้าไปเตรียมจะจอดกลุ่มนักศึกษาที่อยู่ในรถของตัวเองนี่แหละตะโกนบอกว่าหันหัวรถออกไปเลยไม่ต้องจอดเพราะว่านักศึกษาเขาเห็นรถบัสของวิทยาลัยเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพที่เป็นโรงเรียนคู่อริและมีปัญหากันอยู่เนี่ยจอดอยู่ที่หน้าร้านขายของฝากอยู่เหมือนกันคุณสุมิตรบอกยังไม่ทันที่จะหักหัวรถออกมาเลยนะคะปรากฏว่ากลุ่มนักศึกษาคู่อริเนี่ยเห็นก่อน แล้วก็เรียกพรรคพวกออกมาจากร้านแล้วกรูกันออกมาคือกะว่าจะล้อมรถคันนี้เลยของวิทยาลัยเทคโนโลยีบางกะปิเนี่ยค่ะหลังจากนั้นคุณสุมิตรบอกก็ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดติดต่อกัน
คือคือกลุ่มช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพเนี่ยเป็นฝ่าย
สาดกระสุนมา
สาดกระสุนใส่รถบัสของบางกะปิ
ค่ะ
อย่างบ้าระห่ำอันนี้คนขับบอกไปฟังเสียงดูฮะ
ค่ะ
เลี้ยวเข้าไป จะจอดรถ จะถอยจอดแต่ไม่ไม่ได้จอดยังไม่ได้จอด ได้ยินเสียงเด็กบนรถนั่นแหละ ได้ยินเสียงอะไรวะเสียงไหนพูดอยู่พูดอยู่ได้ยินเสียงเสียงลั่นเลยอ่ะไม่จอดออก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 ก็เลยออกกัน ก็เลยขับออกคราวนี้ได้ยินเสียงปืนดัง ปัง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  บอกน้องบอกว่าโดนโดนยิงโดนยิงโดนยิงรีบไปโรงพยาบาลก็รีบ ออกมาเลย
นี่ครับท่านผู้ชมฮะ อันนี้คนขับนะครับ ก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ ทางด้านของนักศึกษาที่อยู่ในรถ ฝ่ายบางกะปิลองไปฟังเสียงดูฮะ
ค่ะ
ผมขี่รถเข้าไปแล้วผมเจอมันก่อน แล้วก็เนี่ยผมเจอมันผมจะไม่ลงผมก็วนรถออกเลยช่วงจังหวะมันเห็นพวกผมพอดีมันก็ยิงเลยผมหมอบมองไม่เห็น จำใครไม่ได้
จำไม่ได้หรอกพี่
ก็เห็นนั่นแหละก็คือขับรถไปจอดจอดใกล้ๆกันแล้วมันก็
โดนยิงจะไปมองหาปืนเหรอพี่พี่บ้าเหรอ
ก็ยิงใส่
ลูกปืน
มันยิงใส่พวกหนูก็ต้องหมอบอ่ะ
แล้วเราเห็นคนร้ายไหม
ไม่เห็นเห็นแต่รู้ว่าใส่ช็อปสีน้ำตาลยืนอยู่ตรงกลาง
ก็บอกว่าหมอบ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะอุตส่าห์ไปมีเรื่องกันถึงโน่น
อืม
คือฝั่งนี้ก็บอกเห็นปุ๊บก็บอกถอยหันออกออกออกไม่ทันซะละ
ไม่ทันก็สาดเข้ามาเลยนะคะ
นี่สุภาพบุรุษอาชีวะจะเริ่มวันพฤหัสนี้นะฮะสิบเก้าเนี่ย
แต่ ค่ะ
ฝากไปอีกสักรุ่นได้แม่ผู้พันเบิร์ต นี่ฮะอันนี้เขาเขียนแผนว่ามายังไง
อืม ค่ะเห็นว่าทางตำรวจสภ.ศรีราชาควบคุมนักศึกษาต้องสงสัยว่าจะเป็นคนยิงกราดเข้าไปที่รถบัสคันนี้เอาไว้ได้กลุ่มหนึ่งนะคะแต่ว่าให้การปฏิเสธ
อืม นั่นแหละฮะ โอ้โห อ้าวท่านผู้ชมครับมีข่าวด่วนเข้ามานะครับตอนตีสี่ตำรวจปราบยาเสพติดกับทหารได้ยิงประทะกับกองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายขณะลำเลียงยาเสพติด
ค่ะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่เข้าเคลียร์พื้นที่พบผู้เสียชีวิตเจ็ดราย
ค่ะ
ก็เป็นฝ่ายตรงข้ามกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเจ็ดรายนะฮะ เรื่องยาเสพติดยังเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งเดี๋ยวมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งจะพูดกันด้วย
ค่ะ
ท่านผู้พิพากษาท่านหนึ่งบอกนะฮะน้องไบรท์
อืม
ขบวนการยาเสพติดหันมาใช้เด็กๆส่งยาเสพติด
ใช่
เพราะว่าเด็กเนี่ยกฎหมายจะไม่เอาผิด นะฮะหรือเอาผิดน้อยอ่ะ คือใช้เยาวชนเดี๋ยวต้องกลับมาติดตามกันตรงนั้น ปิดท้ายช่วงนี้นะครับเมื่อวันศุกร์นำเสนอข่าวไปไปดูจากข่าวสดออนไลน์ชอบ
อืม อืม
มาโนดกับมะลิ
อ่า
ใช่ไหม
ควายแคระกับคนที่แคระซะหน่อย
นี่นี่คือมะลิ นี่คือมะลิ
ค่ะ
อายุสิบสองปีและด้านข้างคือพี่มาโนด
ค่ะ
มาโนดไข่มุกอายุสามสิบเจ็ดปี นะฮะ ก็เลยให้ทีมงานไปถ่ายภาพมาอยู่ที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยที่ศรีประจันสุพรรณบุรี นี่ ดูสิฮะ
คือถ้าเขายืนอยู่ด้วยกันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าปกติ
ใช่ก็ที่พี่มาโนดบอกวันก่อนไงน้องไบรท์
ค่ะ
หนึ่งฝึกให้เจ้ามะลิเนี่ยแสนรู้ฉลาดสั่งได้ทำอะไรได้เพื่อจะแสดงให้เห็นว่าควายไม่ได้โง่
อืม
อย่าเที่ยวเอาคำว่าควายไปว่าใคร
ค่ะ
กับประเด็นที่สองก็คือ อยู่กับเจ้ามะลิแล้วรู้สึกว่าไม่ต้องมาถามไถ่ว่าสูงต่ำ
เออ มองทำไม
พูดกันง่ายๆนี่ไงน่ารักไหม
น่ารักมากค่ะ
นี่ฮะน้องไบร์ทย้ำรายละเอียดอีกทีหนึ่งก็แล้วกันว่ามะลิอายุสิบสองปีน้ำหนักหกสิบห้า
สูงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรค่ะ เป็นควายแคระเพศเมียนะคะ เจ้าของคือคุณมาโนชไข่มุกอายุ สามสิบเจ็ด ปี คุณ ตัวเล็กสักหน่อยนึง น้ำหนัก หกสิบเอ็ด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร คือคุณมาโนชเนี่ยเป็นนักแสดงประจำหมู่บ้านควายค่ะ
อ๋อ
เลี้ยงเจ้ามะลิที่เป็นควายแคระมานานกว่า เจ็ด ปีแล้ว คือเวลาที่เจ้ามะลิกับคุณมาโนชมายืนอยู่คู่กันเนี่ยค่ะ เจ้ามะลิที่เป็นควายแคระเนี่ยสูงกว่าคุณมาโนชสักประมาณ สิบ เซนนะคะ
แล้วมีคนมาขอซื้อนะมาเรีย
ใช่ มีคนมาขอซื้อให้ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่ว่าคุณมาโนชบอกว่าไม่ขายค่ะ ตอนนี้ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งนักเรียนที่เข้ามาชมที่หมู่บ้านควายไทยเนี่ยก็มักจะเห็นคุณมาโนชกับเจ้ามะลิก็ชื่นชมทั้งคู่ คือเป็นคู่หูกันไปแล้วอะค่ะ
เพราะฉะนั้นดาราที่นี่เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะพญาควายชื่อโพทองเท่านั้นนะ
ใช่ ยังมีคู่นี้อีก
คือพญาควายเนี่ยจะมีลักษณะเด่นตามตำรา
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามะลิจะได้รับความสนใจน้อยกว่า
อืม
หลังที่เรานำเสนอไปได้ข่าวว่าคึกคักซะยิ่งกว่าซะด้วยซ้ำไป
ใช่ เป็นคู่หูคู่ใหม่นะคะของที่นี่
นั่นแหละฮะ เออแต่นี่เป็นพญาควาย เอ๊ะท่านผู้ชมที่มะลิฟันข้างล่างออกมาข้าง คือถ้าฟันเหยินเนี่ยข้างบนเยอะใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฟันล่างครอบฟันบน ใช่ แต่นี้ข้างล่าง ฟันล่างครอบฟันบนอ่ะ
เหรอ
ถ้ามันคนเหมือนคนที่ฟันล่างครอบฟันบน
เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้
อืม
แต่ชอบมากเลย
ค่ะ
อ่ะมีโอกาสจะไปเยี่ยมขอบคุณนะพี่มาโนชครับ ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้หกนาฬิกาสี่สิบหกนาที ไปดูความคืบหน้าเรื่องปลาที่ลำตะคองตายเป็นแสนแสนตัวนะฮะ
อืม ค่ะ
นำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวันเสาร์เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันศุกร์
ค่ะ
แต่เริ่มเกิดพอวันเสาร์เนี่ยเต็มลำน้ำบางช่วงเลยนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพ ปลาเป็นแสนตัวเต็มลำน้ำลำตะคองบางช่วงช่วงที่ผ่านตัวเมือง เดี๋ยวเรากลับมาครับ